ของเรา
วันนี้นะคะก็เป็นงานฉลองครบรอบ 20 ปีของทางค่าย Spicy Disc ค่ะซึ่งฟางก็เป็นหนึ่งในศิลปินของค่าย Spicy Disc ค่ะ ใช่
ฟาง
อืม
อยู่มากี่ปีแล้วคะลูกเรา
น่าจะประมาณ 3 ปีค่ะ ประมาณ 3 ปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเส้นทางศิลปิน3 ปีของเรา
ก็ กำลัง เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษใหม่ๆด้วย เพราะว่าค่าย Spicy Disc เนี่ยก็ร่วมมือกับทางเกาหลี แล้วฟางเนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนของค่ายในการไปร่วมโปรเจกต์กับที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะได้เห็นผลงานที่จริงๆเริ่มทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็กำลังจะเป็นรูปเป็นร่างให้ทุกคนได้รับชมกันภายในปีนี้ค่ะใช่
อะไรที่ทำให้จับพลัดจับผลูไปร่วมงานกับเกาหลีโปรเจกต์
โปรเจกต์นี้เหรอคะอันนี้เป็นทางพี่เต้งเลยค่ะ ก็ได้เจอกับทีมของโปรดิวเซอร์ที่เกาหลี แล้วก็ค่ายที่นู่น แล้วก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วพี่เต้งก็มาบอกฟางว่ามีโปรเจกต์นี้ฟางสนใจไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้เราได้ไปเจอกับทางโปรดิวเซอร์ เพราะว่าฟางก็มีบินไปที่เกาหลีอยู่หลายครั้งในปีที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มีการแบบ พบเจอพูดคุยกัน แล้วก็ออกมาเป็นโปรเจกต์นี้
เนี่ยคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไง
คอนเซปต์เหรอคะ อุ้ยบอกได้แค่ไหน
อ่ะที่เขาบีบมาที่เขาบีบมาที่เขา
spoil แนว spoil แนว
ที่เขาบีบมาก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยจะมีหลายเพลง
บีบมา
แล้วก็จะมีร่วมกับศิลปินต่างชาติด้วย แล้วก็รวมถึงศิลปินไทยจากค่ายอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เปรี้ยวหวานมันเผ็ด
เปรี้ยวหวานมันเผ็ด
แซ่บหรือยังไง
หรือใสๆ
อ๋อ ก็มีทุกรสเลยค่ะ รอติดตามค่ะใช่
อ่ะอย่างเราต้องไปร่วมงานเกาหลีความพร้อมของเราต้องเตรียมตัว
เตรียมตัวก็อย่างแรกก็คือเราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของภาษาค่ะ แต่ว่าไม่ได้พูดภาษาเกาหลีนะเขาก็พอพูดอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ในการคุยเรื่องเพลงเนี้ยเราก็จะมีพี่โปรดิวเซอร์ของทางไทยช่วยดูด้วยก็คือพี่เอฟูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆมีหลายคนเลยทั้งพี่ในค่าย Spicy Disc ก็คือพี่บีฟังกี้วาวาพี่โต้นายมารีนอะไรเงี้ยพี่เป้วงไม้ก็มาช่วยพี่ก้อก็ช่วยด้วยอะไรเงี้ยคือเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ใช้เวลาเป็นปีแล้วเหมือนกันค่ะ ยังไม่เสร็จเลย
ก็คือยกกันมาทางค่ายเลย
ก็ทั้งค่ายเลยที่มาร่วมทั้งในส่วนของเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ยังไงคะ
น่าจะเร็วๆนี้เพราะว่าใกล้ๆนี้ก็อาจจะต้องมีการถ่าย MV อะไรเงี้ยชูตซึ่งก็มี location ทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ที่เกาหลีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มันกดดันแค่ไหนกับการเป็นตัวแทนทีมชาติเลยเนี่ย
ก็กดดันอยู่ค่ะ แต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้พี่เต้งบอกอะค่ะ เราอย่าให้อะไรนะ feedback ของงานเพลงเรามาเป็นตัวกำหนด ไม่สนใจกำไรขาดทุนไงพี่เต้งบอกค่ะ
แล้วเราคิดอย่างนั้นไหมหรือว่า
เราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากอะไรเงี้ยค่ะที่พี่เต้งบอกว่าทางนู้นเขาก็มีความสนใจด้วย แล้วก็คิดว่าแนวเพลงของเรากับทางเขามันน่าจะไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
อย่างนี้ตอนนี้ 100% ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง
ตอนนี้ประมาณ 75 แล้วกันค่ะ 75% ค่ะ
มีท่อนที่ต้องร้องเป็นเกาหลีไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีภาษาเกาหลีภาษาไทยค่ะภาษาไทย แต่ว่าจะมี คนที่มาแรปอาจจะเป็นภาษาเกาหลีอ่ะรอดูรอดูรอดูใช่ค่ะ
ได้ไหมคะพอแง้มๆได้ไหมว่าจะได้ กับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ที่เผยได้แน่นอนแล้ว เพราะว่าเขาบินมาช่วยเราอัดแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็จะเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง 2AM ค่ะ แต่ว่าจะเป็นใครก็ต้องรอ
แสดงว่าโปรเจกต์นี้มันก็คือปลุกไฟความเป็นนักร้องของเรากลับมา
ก็ใช่ <laughs> ก็ใช่ด้วย เพราะว่าปีที่แล้วทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยเราเดินทางเยอะมากอะไรเงี้ยก็มันเดินทางเรื่องงานด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ
ฝากติดตามผลงาน
บราซิล
ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของฟางในปีนี้ด้วยนะคะ กับทางค่าย Spicy Disc นะคะค่ะ
เป็นไงบ้างครับวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
เออ
อ้าวเข้าเรื่องเลยเหรอไม่
ก็อุตส่าห์อ้อมมาตั้งนานก็ดีค่ะวาเลนไทน์ก็
ไม่เห็นรู้เลย เออ เราอยู่ประเทศไทยวันนี้ลูกเออ
เป็นยังไงเป็นยังไงปีนี้ปีนี้
เป็นยังไงคะก็ ปีนี้วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็คืออยู่กับเพื่อนๆค่ะใช่ตอนไปอยู่ที่ฮ่องกงค่ะ อยู่กับเพื่อนๆฉลองกันกับเพื่อนๆค่ะ
อันนี้คือใช้คำว่าโสดได้เต็มปากไปหรือว่า
ก็จะมีอะไรก็ใช่แหละก็อย่างนั้นแหละค่ะ
เราชินกับชีวิตสาวโสดแล้วใช่ไหมตอนนี้
ก็รู้สึกว่า เราโฟกัสกับเรื่องงานดีกว่า แล้วก็ให้เวลากับครอบครัวกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เวลากับตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ
เป็นสาวโสดมานานหรือยังคะ
อย่างฮ่องกงมันมีอะไรดีคะ
ก็นานแล้วแหม อ้าวแหมก็นานสักพักแล้วค่ะสักพักแล้วค่ะ ฮ่องกงมีอะไรดีก็
อุ้ยจำได้ดีนะ
เออโอ้ย
อาหงอาหารอาห
อะไรนะ
อาหงอาหาร
าร
อ๋อนึกว่าไปมูเรื่องความรัก
นึกว่ามีด้ายแดงออกมาด้วย
เออไป
อาหารอากาศอะไรเงี้ยก็ไหว้พระก็ไหว้แหมทำเหมือนไม่เคยไหว้กันทุกคนก็เคยไหว้กันหมดแหละ
แล้วเราไหว้แล้วครั้งนี้เราไปไหว้ไหม
เราขอไหม
ไหว้สิ เราไปถึงที่แล้วก็คือไหว้ทุกเรื่องทุกเรื่องโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยเราไปอย่าให้เสียเที่ยวเราก็คือขอหมด
ขอหมด
ขอหมดส่วนเบื้องบนเขาจะ approve ไหมอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
แต่งานเราปังแล้วไง
ระดับ ฟัง ระดับฟังความเรื่องความรักด้วยเหรอ
ต้องขอด้วยเหรอ
ขอก็แบบว่าแหมก็ต้องขอทุกคนก็มีโอกาสก็ขออะไรเงี้ยขอได้ขอฟรีไม่เสียตังค์ก็ขอก่อน
อย่างนี้แบบเมื่อกี้บอกว่าเราเบื้องบนแอปปุ๊บไอ้ของเรายากมั้ยสิ่งที่เราขอไปอ่ะ
เป็นไงคะ
เราก็ต้องมี list หน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาจะให้หมดหรือเปล่าไม่รู้แต่เราก็บอกไปก่อนอะไรเงี้ย
กี่ข้อมีกี่ข้อเมื่อกี้ทำมือเยอะอยู่นะ
ต้องเปิดเผย
อย่างเล็บที่ยื่นไปอันไหนสำคัญที่สุดที่รู้สึกแบบว่า
เออเออ
ไม่โดยรวมรวมๆก็คือบอกละเอียดไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นจริงแต่รวมๆก็คือเราก็ <laughs> เรา
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่อย่าลบหลู่เราห้ามบอกพอเราแต่ว่ารวมๆก็คือแค่ให้เจอคนที่สิ่งที่ดีให้เข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้แบบออกไปอะไรเงี้ยทุกอย่างทั้งเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการงานเรื่องผู้คนรอบข้างอะไรเงี้ยหลายๆอย่างค่ะ
อย่างหลายคนบอกว่าสวยยังฟางยังต้องไปขออีกเหรอ
เราก็ทุกทางค่ะไม่ได้ด้วยเล่ห์ด้วยกลนะคะทุกทาง
แสดงว่าเราก็ยังเปิดใจที่จะรับใครเข้ามาในชีวิตอยู่ไม่ได้แบบว่าปิด่กั้นอะไร
ใช ไม่คือฟางไม่ได้ปิดตัวเองแต่ว่าถามว่าตอนนี้เราโฟกัสไหมเราไม่ได้โฟกัสเลยอะไรเงี้ยค่ะก็โฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าไม่ได้เป็น priority สำคัญของชีวิตคือถ้าเจอที่ใช่แล้วก็เวลาที่มันโอเคอะไรเงี้ยก็ดำเนินต่อไปได้แต่ว่าถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่รู้สึกว่ารีบร้อนว่าต้องเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยอยากค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าค่ะ
มันมีอิจฉาไหมเขารอบตัวเราเขาก็หวานกันเกินไง
<laughs> วันนี้เขาก็มาไม่ถามเขาละ
อ่ะไม่งั้นเข้าเรื่องไปเลย
เราเห็นข่าว
เออมันแบบ
ได้ติดตามหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ทราบเท่าที่พี่ๆทุกคนทราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทราบเท่าที่เขาอยากให้ทุกคนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ไปแบบ อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนอาจจะเป็นห่วง
อย่างหลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจเรา
ความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เลยค่ะฟังแบบยินดีกับทุกความสัมพันธ์ทุกความรักอยู่แล้ว
ว่าการ
แต่ว่ารายละเอียดก็คิดว่าไม่พูดดีกว่า เพราะว่าวันนี้พี่เขาก็มาอะไรเงี้ยให้เจ้าตัวเป็นคนอธิบายเรื่องราวของตนเองดีกว่าค่ะ
อืม
คือหลายคนอาจจะ
แต่คือเมื่อกี้ไม่ได้พูดคุยกันเลย
ก็ทักทายตามปกติอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ได้อย่างที่เห็นว่างานก็คือเรานั่งอยู่ข้างบนตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันขนาดนั้น
คือหลายคนอาจจะงงเพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจความสัมพันธ์ของเราก่อนหน้านี้ว่ามันจบไม่จบมันยังไง
ความชัดเจน
อ๋อ ตอนนี้ไม่น่างง <laughs> ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วเรียบร้อยค่ะ
อ่ะแล้วหลายคนก็รู้สึกว่าการอยู่ค่ายเดียวมันจะอะไรยังไงไหมหรือว่า
ไม่นะคะฟังว่าเราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันร่วมงานกันได้แบบปกติ คืออยู่ค่ายเดียวกันไงต้องเจอกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคือการจบกันด้วยดี
ได้ดีค่ะได้ดีค่ะ
อันนี้คือเป็นพี่เป็นน้องหรือว่าเป็น
<laughs>
ความสัมพันธ์
สถานะแบบเนี้ยเออ
สถานะตอนนี้เราจะเรียก
สถานะตอนนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยินดีกับพี่ไป
ยินดียินดีกับพี่เขาด้วยค่ะ
พี่ก็รอยินดีกับฟาง
รอยินดีหนูก็รอยินดีกับตัวเอง <laughs> ทำ
จริงๆมันเพราะว่าตั้งแต่
หนูว่า
พี่ฟอร์ดโพสต์ไปมีคนดิวผ่าน
ค่ะ
เรามา
อุ้ยถ้าผ่านทางที่บ้านน่าจะยากอยู่ค่ะที่บ้านเขาจะฟิลเตอร์เยอะกว่าเรานิดนึงอะไรเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าเออพักหน่อยแล้วก็ให้ priority กับเรื่องอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเอออยู่กับที่บ้านก็ได้อะไรเงี้ย
เขากลับมาห่วงหนักยิ่งกว่าเดิมมาก่อนหน้านี้เขาก็ห่วงอยู่แล้ว
ใช
พอมันเกิดอย่างเงี้ยเขาห่วงหนักยิ่งกว่าเดิมนะ
่ ก็ที่บ้านก็ห่วงยิ่งขึ้นค่ะใช่แล้วก็รู้สึกแบบมีความหวังว่าเราจะอยู่กับเขาตลอดไป <laughs> เริ่มมีความหวัง
คุณแม่ว่ายังไงบ้างเพราะค่อนข้างที่จะเป็นห่วง
คุณแม่ก็
ในลูกสาวสองคนและเราด้วย
คุณแม่ก็ไม่อะไรคุณแม่เขาก็ เฝ้าดูอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็คอยเป็นกำลังใจให้เราแบบทุกเรื่องค่ะ
มันกลัวไหมกับการเปิดใจครั้งใหม่สำหรับเรา
กลัวไหมไม่นะเราว่ามันทุกความสัมพันธ์มันมีเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้กลัวอะไรเพียงแต่ตอนนี้ยังต้องโฟกัสงานก่อนเพราะปีที่แล้วแทบไม่ได้ทำงานเลยคือค่ายเขาจะแบบขึ้นแบบแบล็คลิสต์กับหนูแล้วค่ะใช่ โอเค
แสดงว่าปีนี้เราได้เห็นผลงานแน่โปรเจกต์เกาหลีเราเนี่ย
แน่นอนค่ะได้เห็นโปรเจกต์ด้วยก็ฝากโปรเจกต์ในปีนี้ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องเต้นไหม
ในเพลงอ๋อในตอนนี้ก็เต้น
ถ่ายรูปให้